อ่า อ่ะอ่ะ ชุลมุนละชุลมุนละ เออเอาไปแล้วเอาเอา เอาเข้าเลย เอาเข้าได้ไง ยิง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 เอายิง ไปแล้วไปแล้ว โอ้
คู่นี้ครับเป็นการแข่งขันระหว่างนว1วัดท้ายเมืองพบกับ
การแข่งขันชักเขย่อนะคะ จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะคะ คู่แรกนะคะนว4พบกับสพด6คุณครูให้น้องๆนักกีฬาฟุตบอลมา
ที่หนึ่งสู้สู้
ฟังเสียงนกหวีดนะครับน้องๆ
ดิ
เอา
ดึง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 มา
มาดูครับน้องว่าใครจะรู้ก่อนนะครับโอ้โห
ดึงมาเร็ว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 เย
เรียบร้อย้ สองทีมจับเชือกครับ
รอบสองครับ รอบสองรอบสอง นาวา12สู้สู้ เอาสู้เอาเออเอาดึงไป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 เย
เรียบร้อยนะครับเป็นรวดเดียวเลย้นะ
หนึ่งแกง เก่งมากลูกเก่งมาก
ต่อไปนะคะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆมา standby ได้เลยนะคะ ระหว่างนว 4 กับสพด
โอ้โหอย่า เดินอย่างเท่เลย
6นะคะ
ไอ้อ้วนได้ออกแรงมากอ้วน โอ้เก่งอ่ะ ดึงง่ายๆเลย ไปสู้ๆ
6 ปีนะครับ6 ปี6 ปีสพด
ไอ้อ้วนดึงแรงๆหน่อยนะอ้วน
12 กับนวไหนนว5ฝากด้วยนะครับลูกนะรุ่น6 ปีนะฝากด้วยนะ โอ้ยน่ารักอยู่คนเดียวนะทั้งกองส่งเสริม ยืนตั้งแต่เช้า มองหน้าอย่างเดียว ฝั่งทิศเหนือนะครับเป็นของนว5ทานสำริดฝั่งทิศใต้เป็นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ดึงแรงๆนะลูกดึงแรงๆกัน
12 ประชานิเวศ3รุ่น6ปี
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
ศักดิ์ศรีของศูนย์เด็กเล็กเราจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่นี่แหละ
ดึงดึง
เอาสู้
ดึงดึง
นว5 สู้นว5 สู้
ดึงดึงเร็วเร็วโอ้เย
โอ้โห 0 12ม้วนเดียวจบ
้เยี่ยมเก่งมากเก่งมาก
ไปสลับฝั่งลูกสลับฝั่งจับเชือกเมื่อไหร่พร้อมคือจับเชือกนะครับ
สลับด้านลูกวางวางวาง
ข้างหลังดึงเชือกให้ตึงหน่อยคุณครูครับเชือกขยับเชือกให้ตึงหน่อย ดึงอีกดึงอีกโอเคพอครับ เดี๋ยวกรรมการให้จับเชือกให้จับนะครับ จับเชือก
จับเชือกจับเชือก
ตั้งท่าให้ดีวางตัวให้ดี
ดึงแรงๆวันศุกร์
โค้ชแต่ละทีม
หนูคนสุดท้ายหนูต้องดึงให้อยู่
ถ้าไม่พร้อมบอกนะครับถ้ายังไม่พร้อมบอกนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมบอก ใช้เชือกให้เป็นประโยชน์นะครับใช้ระยะเชือกให้เป็นประโยชน์ นะ อันนั้นสนว5เฮ้ยไม่เกี่ยวเขาอยู่ไกลเว้ยอย่าไปลามหาเขา พร้อม ฟังสัญญาณ รออย่าเพิ่งดึง ปล่อยเชือกก่อนคลายเชือกก่อนผ่อนมือก่อนผ่อนมือก่อน อย่าเพิ่งดึง ฟังกรรมการนะครับ ผ่อนเชือกหน่อยผ่อนเชือกหน่อยอย่าเพิ่งดึง โอ้ยไม่คุณเอ้ยปิดไม่ได้ เอาทีนี้ดึงเลยนกหวีดมาดึงเลย
เอาดึง ดึง ดึงเร็วเร็ว
มีแรงใส่ให้นก
ดึงลาก ไปเลยไปเลยเยี่ยม
มีแรงล้มลุกคลุกคลานโอ้โห
โอ้เก่งเก่งเก่งครับเก่ง
ทุ่มทั้งตัว ทุ่มทั้งกายทั้งตัวเลย
เยี่ยมมันสุกเยี่ยม
จักรเยอะมีไหม มีไหม ต่อไปเป็นศึกสายเลือด
ละ วันที่ 3
ระหว่างสพด 6ตำบลบางเขนกับสพด12ชานิเวศ3เป็นไงล่ะสพด6ก็เดินแบบแคทวอล์กนะคะ เขามาทีนางงามค่ะ
เดินลูกเดินเดินเดิน เดินค่ะเดินนารินเดินมาสิลูก ยิ้มหน่อยนารินเอ้ย น้ำบูดจังเลย
เลยนะคะ
อันนี้แม่ปีนแม่ปีนเขา
วันศุกร์ดึงลูกดึงดีๆวันศุกร์
เป็นกลางครับเป็นกลางกลัวถึงจะสูญตัวเองแต่ไม่เชียร์
เอาดึงดึงดึงเลยลูกโอ้ยรอบเดียวเลยรอบเดียวเลยโอ้โห
เขาบอกแล้วเอานางงามมาชักเยอะ
วางลูกวางเชือกวางเชือกวางเชือกวาง วาง
จะมีรอบสามไหม
รอบแรกชนะรอบสอง เอาเดิงเดิงเยี่ยมชนะแล้วครับเรียบร้อย
ไปลูกไปจะไปไหนก็ไปไป
เบาๆลูกเบาๆดึงเขาจะปิวเลย เดิงเดิง เดิ
เอา
ง
12วิ่งแล้วโอ้โห
ไปแล้ ว
โอ้นว2ตั้ง เอ้ามีรอบสามไหมนว2 ฮึดหน่อยฮึดหน่อยนว 2 นว
เดิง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 โอ้
2 ให้ดึงสู้เขาลูก้ไม่ได้คู่ต่อไปครับสปด12กับนว4เชิญที่สนามเลยครับชักเยอรุ่น 6 ปี
ขาดีแล ว รอบสองของวันที่สาม
ผลบอลทั้งสองคู่
สนามแล้วนะคะสำหรับรุ่น 6 ปี นว4และสวด12นะคะ
เดินดีๆครับเดี๋ยวหกล้มครับเดินดีๆ
และคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะ รุ่น 5 ปี นว2และสวด6
เดินไม่ไวค่ะเดินไม่ไวค่ะ
หลังจากจบการแข่งขันชักเย่อแล้วนะคะ จะมีการแข่งขันฟุตบอลอีก2คู่
ไป ไป เอาเดินค่ะคนสวย
รุ่น 6ปีนะครับ
แกง ตัวสำรอง สำรองหน้าบูด นารินหน้าบูด
โอ้โหตอนนี้คนภาคนี่มองไม่เห็นนักกีฬาแล้วอ่ะ กองเชียร์เต็มสนามตอนนี้ ไม่เป็นไรครับชมได้เลยแต่เข้าไปในอย่าเข้าไปในสนามนะครับ แดด
ดึงดึงก้าวดึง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 
เอาสู้ไหม
ดึงดึง
โอ้
เยี่ยม
ยื้อไม่ทัน
แกงครับเก่งวางเชือกลูกวางเชือกวางเชือกลง
ตั้งหลักไม่ทัน ตอนนี้นำไปอยู่ 1-0 นะครับสพด12นำไป1-0
ไปดึงไปฝั่งเออย่ำย่ำไปเรียบร้อย
เรียบร้อยสปด12ชนะไปด้วย2-0
แกง
เยอจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนนครนนท์วิทยา
ไปนั่งพักสักคนก่อนไหม
พบกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
โหน่าจะกินไก่ KFC เยอะนะครับเนี่ย
พร้อมแล้วนักกีฬาพร้อมแล้วนะคะพาน้องๆ
บอกแล้ว
โอ้คนละรุ่นเลยอ่ะ
หัวหน้าศูนย์ต้นงานนี้แหละ เอาไปลูกไปเข้าแถวไป จับที่ตัวเองเลยอย่าเพิ่งดึงนะให้คุณครูเขาจับลงตัวก่อนลูก
อาจารย์ไม่ต่อให้เขาบ้างเลยอาจารย์
แล้วมาฟังกรรมการนะครับ
ไม่ต่อให้สักคนบ้างฮะเนี่ย
ฟังกรรม ลองพอนวสียิ่งแซวอยู่อย่าเพิ่ง
โอ้ยเบาๆอ่ะลูกเดียวน้องเขาปิว โอ้ยเบาๆลูกเบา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 โอ้โห
สปด6นำไป1-0
ไปแล้ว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 ดึงไว้ดึงไว้ ดึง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  เออ ดึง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 เออ
Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Part on a string without a wing flying, no one to hold the kite. He let you go, but still you blow by, oblivious to the height.